จาจำลองของเรา นี่ปรบมือให้นาจาด้วย อ่าเขามีที่มาที่ไปนะฮะ มาแล้วครับพญามังกร ติดไฟทั้งตัว เออไม่ต้องไปชมถึงนครสวรรค์ <laughs> นี่มาชมกันเลยครับนะ สมาคมอุปรากรจีนแห่งประเทศไทย นะครับก็เป็นสิงโตหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับมังกรหนึ่งเดียว ในประเทศไทยนะครับที่ ไปเล่นถวายนะครับยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิม นะครับของในหลวงรัชกาลที่สิบมาแล้วด้วยนะ ก็เป็นคณะแรกนะครับและคณะเดียว นะครับในประเทศไทย นะครับสมาคมอุปรากรจีนแห่งประเทศไทย แต่ตอนนี้ไหว้สี่ทิศนะพญามังกร ครับเดี๋ยวมาชมครับลีลาของพญามังกรนี่ ก็เรียกว่ามีหลาย ลีลาเหลือเกิน ลีลาแรกก็จะเป็น พญามังกรตื่นนอนครับมา พญามังกรตื่นนอน ก็ค่อยๆเลื้อยค่อยๆลุกมานะฮะทีละ ไม้ทีละไม้แบบนี้ครับมังกรตื่นนอน นะเขาบอกว่าพญามังกรนี่ เป็นสัตว์ถึงเจ็ดชนิดนะครับรวมกันอยู่ในตัวมังกร หน้าเป็นวัว ลำตัวเป็นงูเกล็ดเป็นปลา มีเขาเหมือนกวาง นะแล้วก็มีเล็บคมกริบดังพญาเหยี่ยว มีอุ้งเท้าเหมือนพยัคฆ์หรือว่าเสือ มีดวงตาแดงฉานเหมือนพญาราชสีห์ เดี๋ยวมาชมมังกรเล่นน้ำนะครับมังกร สมมติว่าเป็นมหาสมุทรใหญ่ นะครับพญามังกรครับจะสะบัดตัวเล่นน้ำ นี่นะครับดูความสวยงามของลำตัว สะบัดผิวไหวแบบนี้ครับกำลังเล่นน้ำอยู่ แล้วก็นาจาแล้วก็หลอกล่อให้ส่วนหาง เออค่อยๆขยับเลื้อยเข้ามานะครับแล้วก็ลอดส่วนหัว อันนี้ก็ลอดลอดไปทางขวานะ แล้วดูความแข็งแกร่งของนักแสดงหัวครับนี่ หัวนี่ครับน้ำหนักไม่ต่ำกว่ายี่สิบโลนะครับ อ้าวมาทางซ้ายบ้างนี่ ตอนนี้พญามังกรกำลังเล่นน้ำอยู่กลางมหาสมุทรใหญ่ เพื่อความร่มเย็นผาสุกของพี่น้องโคราช เราวิ่งไปลอดหางแล้วครับเออ มาหาพญามังกรวิ่งไปลอดหาง อ่าแล้วด้านหน้าระวังสะเก็ดไฟด้วยนะครับนะ ระวังสะเก็ดไฟด้วย เดี๋ยวพญามังกรจะลุยไฟนะครับ มาแล้วครับพญามังกรลุยไฟนะครับตอนนี้อาบน้ำไฟเออแม่พญามังกรนี่แปลก เออน้ำเย็นน้ำ ธรรมดาไม่อาบนี่ มาอาบไฟเพราะเกล็ดเป็นนิลนะครับเกล็ด นะครับเพราะว่าไฟนี่ช่วยชำระ ร่างกายมังกรนั้นให้สะอาด แล้วก็มีเกล็ดที่เงางาม นี่นะครับความสวยงามครับโอ้โห นะครับวันนี้มีฝีไม้ลายมืออะไรก็ คัดกันออกมาเลยนะเพราะว่าคืนนี้เป็นคืนที่สามแล้วเออ เดี๋ยววันนี้พญามังกรนะครับ แล้วก็ทีมงานจะได้เดินทางกลับ ภูมิลำเนาแล้วนะฮะ นะครับก็ทำการแสดงมาสามคืนด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมานะครับที่ให้พวกเรา ทีมงานสมาคมอุปรากรจีนแห่งประเทศไทย นะครับมาทำการแสดง นะครับก็เป็นหลายๆการแสดงนะครับรวมกันอยู่ ในสมาคมอุปรากรจีนแห่งประเทศไทย นะครับไม่ว่าจะเป็นมายากลเปลี่ยนหน้า นะครับงิ้วเสฉวนเปลี่ยนหน้า หรือว่ามนตากายกรรมนะ นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ อีกสักครู่หนึ่งเราจะมาพบกับชุดมังกรเบิกฟ้ามหามงคล อ่าใครจะให้รางวัลมังกรนะครับใส่ปากมังกรเลย ให้รางวัลมังกรนะครับใส่ปากมังกรเลยครับอั่งเปา เป็นธรรมเนียมจีนรับหนวดมังกรไปด้วย เขาบอกหนวดมังกร สามารถ ไม่ว่าจะมองไปทิศทางใด สิ่งชั่วร้ายต้องหลบนะเพราะว่าบารมีมังกร นะครับยิ่งใหญ่เหลือเกิน เป็นสัตว์ใน ประจำวงตระกูลฮ่องเต้เลยทีเดียว ในราชวงศ์ฮ่องเต้ นะครับไม่ว่าเสื้อผ้าที่สวมใส่ หรือจะเป็นโต๊ะต่างต่างๆลวดลาย นะครับล้วนแล้วแต่เป็นลวดลายพญามังกรทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้นักแสดงเรากำลังจัดฉากอยู่นะครับ เดี๋ยวมังกรเบิกฟ้ามหามงคล ช่วงนี้มีเวลาท่านใด นะครับจะรับหนวดมังกร และเดี๋ยวมาปิดท้ายรายการกันด้วย ลอดท้องมังกรนะครับ
ข้างหลังนี่มาได้ไง
มาลอดท้องมังกรครับเสริมบารมี นะครับต้อนรับปีใหม่จีนนะครับ
นั่งลงนั่งลงเนี่ย
นะครับเทศกาลตรุษจีนโคราช นะครับไทยนิสนิวเยียร์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นครราชสีมา อย่างยิ่งใหญ่อลังการ นี่เป็นคืนที่สามแล้ว ของการแสดงสิงโตและมังกรทองนะครับ แล้วก็ยังมีต่ออีกสองคืน เอ่อมีการแสดงครับมายากลเปลี่ยนหน้าและงิ้ว นะครับภาคไทย สำหรับมังกรสิงโตครับค่ำคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายอ่า แล้วพรุ่งนี้ก็มาชมอุปกรณ์จีนนะครับหรือว่างิ้ว วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กับวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ นะครับรับหนวดมังกรครับเป็นธรรมเนียมจีนนะครับเอาอ่างเปาใส่ปากมังกร แล้วก็รับหนวดไปบูชากันนะครับ หนวดมังกรนี่สามารถขจัดปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายต่างๆได้ แล้วเดี๋ยวพญามังกรลงจากเสา นะครับลงจากเสามานะครับก็มาลอดท้องมังกรปิดท้าย นะครับต้อนรับปีใหม่จีน ไทยนิสนิวเยียร์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรุษจีนโค ราชนะ เราจะมีจัดฉากนะครับนักแสดงเอาลูกแก้ววิเศษลอยขึ้นไปแล้ว <laughs> เอาแล้วครับ เข้าสู่การแสดงเดี๋ยวลงมาเลยครับ มาลอดท้องมังกรและลัดหนวดมังกรกัน นะตอนนี้ก็ทำการแสดงต่อเนื่องก่อน เดี๋ยวพญามังกรจะขึ้นพันเสา มีกล้องหรือโทรศัพท์มือถือเตรียมไว้เลยนะครับนะ บันทึกภาพเอาไว้ แล้วท่านใดที่ มีเฟซบุ๊ก ไลฟ์สดไปเลย <laughs> ให้ชาวโลกเขารู้นะครับ ตรุษจีนโคราชยิ่งใหญ่ขนาดไหน ไปแล้วครับ นาจาจำลองว่าวันนี้ครับโอ้โหเล่นล้อไฟด้วยนะฮะ ห่วงไฟด้วยอ่า นี่แหละครับทุกค่ำคืนนี่ ไม่เคยซ้ำรูปแบบนะครับในการแสดงต่างๆ เดี๋ยวดูครับมาชมการโล้ไม้นะครับ ของนาจา นี่อายุอานามก็ ยังน้อยอยู่แต่ความสามารถนี่ไม่ต้องกลัวครับฝึกซ้อมมาอย่างดี พญามังกรเลื้อยขึ้นไปแล้ว ขึ้นพันเสาแล้วครับโอ้โห นี่นะครับความสวยงามอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาชมพลุอลังการงานสร้างเลยทีเดียว ครับเดี๋ยวมาเฉลิมฉลองตรุษจีนโคราชด้วยกันนะครับ ท่านจะเห็นว่าชุดมังกรเบิกฟ้ามหามงคล ทุกศาลเจ้าต้องมีนะครับรูปลักษณ์แบบนี้ครับ เรียน ให้ท่านฟังทุกคืน เขาเรียกว่าเสาตรีกงหรือว่าเสาตะเกียงวิเศษ เราจำลองมานะครับเพื่อ อวยพรให้กับทุกทุกท่านเลย ขอพรกันได้นะครับอธิษฐานในใจ หน้าที่การงานการค้าขายต่างๆ แม้แต่ว่าสุขภาพเออพญานาคนี่แข็งแรงอายุยืน เราก็จะสังเกตที่ดวงตาพญามังกรนะครับ ว่าจะ มองไปทิศทางไหน สิ่งชั่วร้ายนะครับต้องอันตรธานหายไป เพราะว่าการแสดงสิงโตมังกรนี่เป็นการขับไล่สิ่งไม่ดี นะ เอาละมาชมนาจาครับนี่ ล้อมไม้กันแล้วครับตอนนี้ ก็เป็นการต่อสู้ปะทะกันระหว่าง นาจากับเทพมังกร ไปแล้ว ขึ้นไปแล้วครับตอนนี้โอ้โห อลังการงานสร้างนำธงไตรลงครับ ขึ้นไปตกอาบาแล้วก็ชมพลุสวยงาม ชมพลุเฉลิมฉลองกันแล้วครับเทศกาลตรุษจีนโคราช ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเลยทีเดียว เป็นสิงโตมังกรจากสมาคมสุพรรณกรแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดเชียงใหม่ที่เซ็นเตอร์ เอาละครับเดี๋ยวมาชมครับขึ้นกันใหม่ เมื่อกี้นำธงไตรลงขึ้นไปโบก ตอนนี้เป็นธงสัญลักษณ์แล้วเออ ไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว โอ้โห พญามังกรครับมาพ่นไฟหรือเปล่า นะครับเราก็มาฉลองครับตรุษจีนโคราชร่วมกันนะครับ นี่ครับสมกับการรอคอย นะวันนี้ก็จะเล่นดึกสักนิดหนึ่งนะ วันนี้ก็เป็นคืนที่สาม นะครับของการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนโคราช แล้วก็มาชมไฮไลท์พิเศษนี่เป็นไฮไลท์พิเศษ มีพญามังกรไม่เท่าไหร่ครับนี่ เดี๋ยวมาชมผีเสื้อราตรี สวยงามนะครับติดไฟ ปีกเป็นไฟด้วยครับระยิบระยับสวยงาม ปะทะสิงห์มังกรและสิงโตครับผม ไปแล้วโอ้โหกลางปีกขึ้นไปแล้วความสวยงามอยู่ตรงนี้นี่เอง อ่าแล้วก็พญาสิ โตอีกหนึ่งครั้ง ขึ้นไปนี่สะบัดปีกสวยงามครับเออ นี่นะครับความยิ่งใหญ่อลังการ นะครับของตรุษจีนโคราชของเราคืนที่สาม ไม่ซ้ำรูปแบบนะครับในการแสดงแต่ละค่ำคืน มีกล้องและโทรศัพท์มือถือครับบันทึกภาพ บันทึกภาพเก็บเอาไว้ เป็นประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่งโคราชนะฮะ โอ้โหมีทั้งมังกร สิงโตแล้วก็ ผีเสื้อราตรีครับนี่ นะครับเดี๋ยวยังไม่พอนะครับเดี๋ยวมีไฮไลท์อีก <laughs> วันนี้ครับมีเท่าไหร่ขนออกมานะครับทำการแสดงนี่ ชุดใหญ่อลังการงานสร้างเลยทีเดียว เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับมารอลอดท้องมังกรกันด้วยนะ เดี๋ยวมังกรลงมานะครับลอดท้องมังกรกัน เสริมบารมีนะครับการค้าขายหน้าที่การงานต่างๆ นะครับอดใจรอสักนิดนึงครับกำลังจัดฉาก นะครับให้ความสวยงามอลังการ ตรุษจีนโคราชของเรา นะครับวันนี้ชุดใหญ่อลังการงานสร้างเลยนะครับ ปิดท้ายรายการนะครับของค่ำคืนนี้ แสดงมาสามคืน นะครับพี่น้องโคราชนี่ก็ติดตามกันครับทุกค่ำคืน โอ้โหไม่ขาดเลยทีเดียว ก็มาค่ำนะครับ เมื่อไหร่จะแสดงเมื่อไหร่จะแสดงนี่ อดทนรอกันจนถึง การแสดงครับช่วงสุดท้ายเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวมารอลอดท้องมังกรกันนะครับอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งกลับ มาเสริมความมงคลนะครับ ให้กับตัวท่านและครอบครัว นะฮะต้อนรับเทศกาลตรุษจีนโคราช นะฮะก็เป็นฉากที่สวยงามครับ มาแล้ว มังกรลอยฟ้าอีกหนึ่งตัวครับเออ มีเท่าไหร่ขนมาเลยครับอลังการงานสร้างครับวันนี้ สิงโตมังกรครับสมาคมมหรสพวิ่งแห่งประเทศไทย แชมป์ห้าสมัยครับถ้วยพระราชทาน พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีห้าสมัย แล้วไม่ว่าจะเป็นงานจังหวัดหรืองานประเทศ นะครับทีมงานเรานี่เดินทำการเดินสายทำการแสดงกัน ทั่วภาคอีสานมาแล้ว แล้วก็ปล่อยป้ายมงคล เดี๋ยวมาปล่อยป้ายมงคลนะครับ เอาละครับป้ายมงคลของเราครับมั่งมีสีสุข ลาภผลคูณทวี เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย แล้วก็พ่นน้ำครับเพื่อความร่มเย็นผาสุก นะครับของพี่น้องชาวโคราชตบมือดังให้พญามังกรด้วย ใครจะรับน้ำนะ ใครจะรับน้ำพระพุทธมนต์นะครับเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะครับ โอ้โหปิดท้ายรายการครับคืนนี้ พ่นน้ำพระพุทธมนต์นะครับแม่ ขอพรกันได้ครับอธิษฐานด้วยใจนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย นะครับหรือว่าทางด้านหน้าที่การงานต่างๆ แล้วก็ร่วมถ่ายรูปกันได้ครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวมาลอดท้องมังกรนะครับอ่า